สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ไปเลี้ยงงัวคือเก่าทุกคน ไปสายมื้อนี้ สิบเอ็ดโมงละ เฮ้เฮ้ คันมีไปก็หญ้าอยู่โซนก็มีกินเลยงัวนี่ก็ได้ จักเป็น หญ้าแบบ หญ้าเหี้ยนๆนะอยู่อยู่โซนก็ได้ อยู่ป่ามันมันมีหลายอย่างกิน มีใบไม้แล้วก็ หญ้าคา แล้วก็อื่นๆอีกเนาะ ตามป่าแหละ อันนี้ก็แม่นมาฮอดทางลง ลงห้วยเนาะทุกคน สิ ประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นห้วย ลำห้วยก็เริ่มแห้งแล้วนะทุกคน เพราะว่าฝนมีตกมาสามมื้อแหละ สามมื้อหลังจากที่ฝนมีตกก็น้ำก็ค่อยแห้งลงไปเรื่อยๆ เฮ้เฮ้ พวกย่างไวไปก่อนย่างช้าไปตามหลัง ไปฮอดบ่อนกินหญ้าแล้วก็ แยกย้ายกันแล้วบัดนี้ก็ได้ ไปกลุ่มไผกลุ่มมัน เฮ้เฮ้ งัวเจ้าอื่นไล่ขึ้นไปหมดแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าเขาไปแต่เช้า ประมาณแปดเก้าโมงเก้าโมงปลายเขาก็ไล่ไป ไล่ไปก่อน แต่งู สุมนี้ไปตำลัง เฮ้เฮ้ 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 ย่างไก่เติบได้ทุกคนเพื่อละหอดปลาวิกนี่ก็ได้ เฮ้เฮ้ หิวยาพากันแวกกินยาตัวไปก่อน สงสัยอยากกินยาแห้งนะทุกคนแหวป่าอีกแล้ว ย่างมีไปตามทางครับ พากันแวะป่าอีกแล้ว มาฮอดป่าวิกแล้วเนาะทุกคน นี่ ก็แยกย้ายกันไปกินหญ้าบัดนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดบอนกินแล้วเนาะทุกคน เริ่มแยกย้ายกันเข้าป่าแล้วบัดนี้ เริ่มกินหญ้าแล้วเนาะทุกคน แต่ละมื้อก็แบบนี้แหละ ยืนเผา เพื่อไปทางหนึ่งนี่สิย่างไปทางหนึ่ง แต่กลุ่มไปอีก บางมื้อก็ กลุ่มหนึ่งอยู่ฝั่งนี้กลุ่มหนึ่งทางฝั่งนี้ ก็แยกกันไปแล้วบัดนี้ ก็ย่างไปไกลแล้ว มายืนดักงูอยู่นี่ทุกคนเพราะว่า ทางป่ามันจะมีป่ามันจะมีทุ่งนาเออนาเขาเจ้านี่ นี่ก็เป็นโฮโฮก็แบบนี้แหละ แต่มันเฮามันสิมนสิมนเฮาเลยเด้แต่ก็โดด บอลเลยมันสูงมีมีสูงมาเลยก็โดด บอลเลยบอลนั้นห้างห้างห้างนี่ก็มน นี่ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นแล้วเนาะทุกคน ทำแล้ว ก็เลย ไล่งูกลับบ้านแล้ว ย่างไปก่อนแล้วเนาะงูกัน <coughs> ฝนตกทุกคนเอ้ยหนึ่งไง ตกบางแห่งหนึ่งน้ำเต็มเลย น้ำเต็มเบิดแถวนี้ หลังจากไม่ได้ตกมาสามมื้อวันนี้ตก น้ำเต็มเบิดเลย น้องเบิดเลย แต่น้องน้ำแถวนี้ เฮ้เฮ้ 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 โอ้สองกลุ่มมาทำรังเนาะทุกคน อันนี้ไล่ออกมาก่อน นี่กำลังย่างมาตามรังเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฝนตก แห้งถือว่าแห้งเติบเลยโฟมเต็มหมดเลย เบิ่งทาง เสานี้แห้ง ตอนนี้เต็ม เป็นน้ำเจาะจอด พอกันอยู่โซนอีกทีเด้อทุกคน ตอนนี้ก็ไล่โง่มาฮอดโซนแล้วนะทุกคน นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม ช่องให้เด้อ โอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแห่งหมดสุขุสุขคน